ขายของมาทั้งวันเนี่ย ขายยังไม่ได้เลยพี่ ย้ายที่ไหม
เอ้ยมึงรอแป๊บนึงสิเดี๋ยวก็มีคนเองแหละเฮ้ย เฮ้ยนี่ไง คนมาแล้วไง เฮ้ย
เออ เท่าแก่คะ อันนี้ใช่ร้านขายผักไหมคะ
อ๋อใช่ครับขายผักครับ ว่าแต่ ตาน้องไปโดนอะไรมาหรอ
อ๋อ พอดีว่าไปทำเลสิกตามาค่ะ หมอยังไม่ให้โดนแสงเท่าไหร่ ว่าแต่มีผักบุ้งขายไหมคะ
อ๋อมีครับมีครับเออเอาหนึ่งมัดพอไหมครับ
อ่ะพอค่ะ
เออ หนึ่งมัดห้าสิบบาทครับ
เท่าแก่ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะว่า ข้างไหนหนึ่งร้อยข้างไหนห้าสิบบาท
เออ ฝั่งนี้ห้าสิบบาทครับ <laughs> ฝั่งนี้ห้าสิบบาทครับ
โอเคค่ะ งั้นจ่ายแบงค์ร้อยดีกว่าค่ะ เท่าแก่
ทอนให้พี่เขาดิ
เอ่อ อันนี้ตังทอนห้าสิบบาทครับ
เออไม่เอาตังค์ทอนแล้วดีกว่าค่ะ เอาเป็นผักเพิ่มอีกมัดหนึ่งค่ะ
<laughs> เออก็ก็ได้ครับ พี่ครับเรียบร้อยครับ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไงล่ะพี่ ขาดทุนก็วันเนี้ย
ไม่รู้ล่ะ โอ้ย อดเลย เฮ้ยน้องคือวันนี้พี่ไม่ขายนะครับพี่กำลังจะเก็บของแล้วครับผมกำลังจะกลับบ้านแล้วครับหมดแล้วครับ
โอเคค่ะ เออเท่าแก่คะ พอดีว่า ฉันมีเรื่องจะถามนะคะ คือเมื่อวานน่ะ ฉันพกเงินมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ฉันเอามาซื้อผักเท่าแก่ พอฉันกลับบ้านไปฉันเหลือเงินหนึ่งร้อยฉันเลยอยากจะถามเท่าแก่ว่า เท่าแก่คิดเงินผิดหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับผมคิดเงินผิดเองครับ
ฉันว่าแล้วค่ะเท่าแก่ต้องคิดเงินผิด งั้นเอางี้ไหมคะ งั้นฉันมาซื้อครั้งหน้าเนี่ย เท่าแก่ค่อยรวมมาทีเดียวเลยนะคะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากน้องที่ยังจำได้อะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออน้องน้องคือ วันนี้ถึงแม้พี่จะไม่มีผักอะแต่พี่มีไข่ขายนะเอาไข่ไหม
อ๋อ เอาค่ะ เอา
ครับเนื้อถุงหนึ่งห้าสิบบาทครับ
อ๋อ ฉัน พกเงินมาพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ แบงค์ร้อย ก็รวมกับยอดเก่าไปเลยจะได้หายกันค่ะ
เออเออครับครับครับ ครับขอบคุณครับนี่ครับไข่ครับ
ขอบคุณนะคะ เท่าแก่ ครั้งนี้เท่าแก่ต้องดูดีๆนะคะ ว่ามันใช่แบงค์ร้อยหรือเปล่า เดี๋ยวก็ผิดอีก
ตรงนี้ดูไม่ผิดแน่นอนครับ แบงค์ร้อยครับดูไม่ผิดครับ
โอเคค่ะ เท่าแก่ ฉันมีเรื่องจะเล่าให้แก่ฟัง เท่าแก่ว่าคนโกงเนี่ยมันเป็นคนไม่ดีใช่ไหมคะ
เออใช่เออใช่ใช่ครับน้องกับคนโกงมันไม่ดีอ่ะอย่าไปทำเลยนะน้องนะ
นี่เท่าแก่ เพื่อนฉันอะนะ มายืมเงินฉันไปตั้งแต่เดือนที่แล้ว ยืมไปห้าร้อยบาท เมื่อวานเพิ่งจะเอามาคืน ฉันก็เลยดูเงินห้าร้อยนั้น มันเป็นของปลอม ฉันเลยไม่กล้าใช้ แต่ฉันพกมาด้วยนะเท่าแก่อยากดูไหมเนี่ยแบงค์ห้าร้อยปลอมใครจะไปกล้าใช้อ่ะเท่าแก่ก็ระวังระวังแบงค์ปลอมหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูไปแล้วค่ะ